สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Ycar กันเองนะครับวันนี้เรามีรถใหม่นะครับผมคันนี้นะครับเป็น Lambretta v สองร้อย นะครับมาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไง ครับผม detail คันนี้เป็นดำด้านนะครับผม เป็นสีแบบแบทแมนเลยครับดำด้านดุๆครับผมเป็นตัว Special นะฮะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูทางด้านล้อด้านหน้ากันดีกว่าครับผม คันนี้ของแต่งค่อนข้างล้นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นดิสหน้านะครับดินดิสหน้าเดิมนะครับผมก็จะไม่มี detail อะไรมากปั๊มก็เป็นปั๊มเดิมนะครับผมสภาพก็คือใหม่มากเนี่ยครับผมรอยจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับไม่เคยมีการคั้นหรือแงะเลยนะฮะ ยางตัวนี้นะครับพิเศษมากหน้าหลังเป็นของ Pirelli ครับผม นี่เป็นไงสุดยอดไหม ดูลายยางซะ อ่ะผมให้ดูดอกดูหนามันยังอยู่ครับหนวดยางยังอยู่เลยนะ สุดยอดมากครับลายยางตัวนี้นะครับได้ความเงียบแล้วก็ได้ความนุ่มด้วยนะครับ Pirelli อ่ะเพื่อนๆเรามาไล่ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ detail คันนี้ ก็จะเป็นตัว Special นะครับผมโลโก้จะเป็นสีแดงนะครับสะท้อนแสงนะฮะมีสติกเกอร์มีโน่นนี่นั่นนะฮะ เป็นรถอิตาลีนะครับ ไฟหน้านะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟหน้ากันให้ดู ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับมันอาจจะจ้านะครับในกล้อง เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะมันจะมีไฟสูงไฟต่ำสามารถกระพริบได้นะครับจากตรงนี้ นะฮะ สูงต่ำกระพริบได้ ไฟเลี้ยวนะครับติดทุกจุดนะครับซ้ายขวาครับ ขวานะครับ ซ้ายครับ อ่ะมาดูด้านหลังครับ เป็นไงบ้าง ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับผมมันจะอยู่ในโคมเลยนะฮะ ซ้ายขวาครับติดทุกจุดนะครับไฟเบรก กระพริบได้นะฮะ โอเคแล้วก็ detail นะครับคันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆก็คือจะเป็นรถที่ option แน่นนะครับแล้วก็เติมของมาล้นๆเลยนะครับ ใหม่ไม่ใหม่ดูยังไงครับผมนี่ครับ Lambretta ก็จะดูจากอีตัวผ้าตัวนี้ครับผมที่ติดกับเบาะว่ามันมีความซีดหรือเปล่าคันนี้นะครับผมใช้งานน้อยมากครับผมแล้วดูสภาพเบาะนะฮะ ดูจากสภาพเบาะแล้วก็ดูรู้เลยนะครับเนี่ยครับด้ายแดงให้ความอารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับ นั่งได้สองคนสบายๆครับผม มีความแบบคลาสสิกมากเดี๋ยวผมจะเปิดเบาะให้ดูนะฮะ อ่ามาดูกันที่ตัวในตัวในด้านตัวเบาะนี้นะฮะก็จะมีโช้คเดิมนะครับ โช้คเดิมอันนี้อึ๊บไม่มีอะไรอันนี้เป็น cool box นะ ผมไม่เรียกไม่รู้ว่าเรียกว่า U-box หรืออะไรนะครับนี่ฮะก็ผมก็จะใส่พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆในเนี้ยสามารถรื้อออกมาได้โอเค เรามาดูด้านในเครื่องอันนี้คือเรายังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ล้างหรือทำความสะอาดอะไรเลยนะครับก็คือจะเป็นสภาพตามนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนที่ซื้อไปนะเนี่ยถูกใจซื้อไปผมก็จะทำการแบบเป่าฝุ่นทำการล้างให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบนะครับนี่ฮะ โลโก้นะครับผมเพจสติกเกอร์ต่างๆก็คือยังอยู่ครบนะครับสภาพเบาะ นะครับสวยๆกันแบบนี้เลยครับอ่ามาดูนะครับช่วงข้อตรงข้อต่ออ่ะดูถังน้ำมันนิดนึง ถังน้ำมันตรงนี้นะครับผม อ่าพอดีว่าผมไปเติมน้ำมันมาแล้วมันแบบเติมเต็มถังไงมันก็เลยจะแบบล้นๆนิดนึงนี่สภาพมันก็จะมีแบบเหลืองๆนิดหน่อยนะครับ ตามสภาพนะครับเนาะ อ่ะมาดู มีสนิมหรือเปล่า ใสๆกันไปเลยนะครับ สุดยอดไหม ถังน้ำมันก็ไม่ต้องใช้ตัวกุญแจมาบิดนะฮะตรงนี้เป็นระบบแบบดึงแล้วก็บิดได้เลยนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะ โอเค ปิดทีเดียวแบบแน่นๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อุปกรณ์นะครับผมเป็นตัวกระจกปลายแฮนด์ของ อาร์ ซี บี นะครับผมอันนี้เป็นของแต่งนะเพื่อนๆ โอเคเรามาดูของแต่งกันดีกว่า เนี่ยครับจะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ เป็นอุปกรณ์ของแต่งเป็น อาร์ ซี บี นะฮะตัวนี้มันก็จะเป็นอารมณ์แบบตุ้มปลายแฮนด์นะครับ นะครับแล้วก็จะเป็นกระจกงอกออกมาสามารถดูแบบชัดเจนเลยนะความรู้สึกผมคือแบบมันใช้ได้โอเคเลยซ้ายขวานะครับ โอเคนี่ทางด้านซ้ายนะครับดูดิว่ากระจก ใครเป็นคนถ่าย หล่อไหมคนถ่ายหล่อไหมอือหือน้องอายุแปดขวบ สวยงามนะครับเรามาดูระบบ ทางด้านไฟหน้าและ ที่สำคัญนะผมจะบอกบอกว่ารถคันนี้ล้มหรือไม่เคยล้มมันมีวิธีดูอ่ะตามมาดูกัน วิธีดูของรถคันนี้นะครับว่ารถล้มหรือไม่ล้มมันจะมีนะครับพวกร่องรอยนะครับสิ่งแรกที่รถล้มนะครับอันดับแรกก็คือ ในในส่วนของพวกปลายแฮนด์ปลายเบรกนะฮะหรือคลัตช์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ ไม่มีร่องรอยนะครับผม หรือเพราะว่าอันนี้เป็นของแต่งเรามาดูที่ตัวเบรกก็ได้ ตัวเบรกก็ดำนะครับกลมบล็อกนะครับไม่มีเจียไม่มีตกแต่งอะไรไม่มีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยอ่าผมมาให้ดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้อ่ะมุมเดิมมันเป็นกระจกของมันนะครับอันนี้ผมใช้อ่าเป็นน็อตเลดนะครับสีเลดอุดเอาไว้ นะฮะ โอเค ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ก็เรียบๆนะครับผม สะอาดสะอาด clean clean ใสๆครับ นี่กระจก อาร์ ซี บี โหเท่จริงๆนะฮะ มันดู fitment โดยรวม fitment โดยรวมก็สุดยอดเลยนะครับผมคันนี้โอ้โหดู detail สุดยอดแถมมี cool box เอาไว้แช่พวกเครื่องดื่มเย็นๆนะฮะ สบายๆเลย สภาพก็คือโดยรวมนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับมาดูล้อฝั่งด้านหน้านะครับ อ่ามาดูฝั่งขวาบ้างอุ้ยเป็นยังไงไม่ได้ล้าง ไม่มีร่องรอยเลยเนาะ อาจจะมีบ้างนะครับผมพวกร่องรอยตามตัวถังนะครับผมพวกร่องรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆนะครับผมพวกนี้ สบายๆครับผมรับกันได้อยู่แล้วนะครับสาวก Lambretta นะฮะ ก็จะรู้กันอยู่เครื่องนี้นะครับลืมบอกไปว่ารหัสรุ่นนี้คือ Lambretta v สองร้อย เสียดายนะครับผมพอ v สองร้อย ออกมาได้ประมาณสองเดือน v สามร้อย มาอีกแล้ว อืมไม่เป็นไร เราก็ใช้ไปนะครับ v สองร้อย ถือว่าก็ไม่ธรรมดานะเทพๆอันนี้ก็จะอาจจะเป็นเป็นตำหนิหรือเปล่าผมไม่แน่ใจสำหรับเพื่อนๆแต่สำหรับผมมันเรื่องปกติมากนะครับผม สำหรับแบบอารมณ์แบบสีผุสีร่อนนะครับแต่นี้ไม่ได้ผุนะอันนี้สีมันแค่เด้งเฉยๆก็สามารถเก็บงานได้ถ้าใครแบบไม่ซีเรียสก็ใช้ได้แต่สำหรับผมไม่ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเนาะ นะครับ นี่รุ่น Special ก็จะเป็นสีเงี้ยเนาะ สวยมากๆเลย โอ้โหดู fitment ด้านข้างของตัวรถนะครับ สุดยอดไปเลยนะฮะเรามาดู ในส่วนของช่วงล่างกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะระบายอากาศนะครับด้วยใบพัดนะฮะ เนี่ยครับจะเป็นใบพัด แล้วดูคอท่อเนี่ยครับไม่มีสนิมเลย นะครับถือว่าเป็นรถที่ใหม่มากแล้วก็ช่วงล่างนี่ถือว่า สุดยอดขั้นเทพมากครับต้องก้มไปถ่ายเลยนะ มันเลี่ยมได้ใจจริงๆนะฮะตรงนี้อาจจะเกิดจากการเทโค้งนะครับเทโค้งหนักๆครับเลยเลยไปเลยไปขูด เลยไปขูดกับอ่า เรียกว่าตัวกระถางต้นไม้นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นกระถางต้นไม้นี้ แล้วก็จะเป็นตัวเพจนะครับผมกันร้อนนะครับของ เอ็ม อาร์ จี เอ็น นะฮะ ถือว่าเป็นของแต่งที่แบบ ของต้องมีเนาะ เอ็ม อาร์ จี เอ็น นะฮะและพวกเอ่อรอย อาร์ เออและพวกแบบรอยรอยที่ mark จากโรงงานก็ยังอยู่นะฮะ ตามนี้น้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวนะครับเรียบร้อยนะครับ พันโลสามพันโลนะครับทำเซตมาหมดแล้วที่สำคัญนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโช้ค yss ครับผม นี่เป็นไง yss เห็นกันไหมเพื่อนๆเซตมาแล้วผม สองต้นนะฮะเพื่อนๆโอเค ท่อไม่มีสนิมก็ถือว่า complete แล้วฮะ ทะเบียนนะครับ เก้าพันหกร้อย นะฮะ จะไม่หมื่นก็ไม่หมื่นนะฮะ เก้าพันหกร้อย ไปก่อนเนาะ นะครับสติกเกอร์นะครับ Lambretta จะจำเป็นจะต้องมีสติกเกอร์สองอันนี้นะครับผมมกแล้วก็ คิว ซี นะครับผม สองตัวนี้นะครับผมเป็นตัวการันตีว่ารถคันนี้ยังไม่เคยถอดฝาหรือว่ายังไม่เคย service อะไรต่างๆนะครับผมเพราะว่าบางคนอะถ้าเกิดว่า service อะเขาอาจจะแบบมีหลุดมีร่อนมีแบบพวกน้ำฉีดแรงๆก็อาจจะหลุดไปแล้วแต่นี้ยังอยู่ครบ แสดงว่าเป็นรถที่ใหม่มาก ดูตัวเบรกดูรอยมาครับ อยู่ครบเนาะฝั่งนี้เป็น yss เนาะครับเนาะ เพื่อนๆถือว่าเซ็ตมาจบครับ yss ตัวนี้ สุดยอดเลยยางหลัง Pirelli ครับ ครับนุ่มเงียบ นะครับเบรกหนึบเอาอยู่แน่ๆนะครับผมนี่นี่ก็จะเป็นตัวในส่วนของตัวจานเบรกนะครับไม่มีสีนะครับฟังเสียง มีไหม มีรอยไหมไม่มีครับผม ตัวกรองนี้ก็เป็นกรองเดิมๆเลยครับผม นะฮะตัวนี้จะเป็นในส่วนของ อ่าสีตัวถังนะครับว่า คันนี้มีร่องมีรอยอะไรยังไงบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมอยากให้ส่งและแบบไม่สะดวกมาดูเนี่ยก็คือสามารถ ให้ผมแบบถ่ายพรีวิวนะได้นะครับหรือจะดูจากคลิปนี้ก็ได้นะฮะ ส่วนคันนี้นะครับผมพักเท้าจะเป็นแบบตัวพลาสติกนะครับผม ก็คือจะติดติดกับตัวแผงด้านหน้าเลย นะฮะ โอเค detail ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญเผื่อแบบฟังก์ชันบางคนอาจจะ ใช้งานไม่เป็นเดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นให้ก่อนนะครับ มานี่ครับ อ่า ตัวนี้ ของแถมลืมบอกตัวนี้ของแถมเป็นตะแกรงนะครับผมเอาไว้วางของวางหมวกกันน็อกได้นะครับผมหรือในกรณีที่แบบคุณภรรยาขับนะครับคุณผู้ชายก็ช่วยลากกันได้นะครับตรงนี้ โอเค นี่ก็จะเป็นกุญแจของ Lambretta นะครับผมให้สองกล่องเลยนะครับกล่องของแต่งตัวกระจก ปลายแฮนด์ อาร์ ซี บี ก็ให้นะครับแล้วก็ตัวกล่อง Lambretta นี่ก็ให้ มาต้องเขย่านิดนึงรวมกันก็เป็นกุญแจสามดอกนะครับ อ่าให้กุญแจสามดอกเลยครับสำรองสองแล้วก็ตัวใช้หนึ่งนะฮะ กระปุกกุญแจ Lambretta ตัวล็อก ว้าวล่วง โอเค
เก็บไหม
ประมาณนี้เออ เรามาดูวิธีการเปิดเบาะ และวิธีการใช้เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ แหมมีนิ้วโผล่มาด้วยโอเค บิดไปทางด้านซ้ายนะครับกึกหนึ่ง ก็จะเป็นการเปิดเบาะนะครับเปิดเบาะปกติแต่นี้ผมยังไม่ได้ใส่คูบ็อกเลยผมใส่ให้ดู การใส่ก็ไม่ยากครับเพื่อนๆยกมาใส่ จบเลยทีเดียวอ่าตัวนี้เป็นเพจนะฮะ จะเป็นเพจเพจเพจของตัวรถนะครับนี่ครับอ่าแบบแบบให้ดูโอเค อ่าเป็นเพจแล้วก็เครื่องมือ เครื่องมือต่างๆหกเหลี่ยมพรบอะไรต่อให้ครบภาษีเรียบร้อยนะครับ ของเดิมมีให้ครบหมดแล้วก็ตัวอ่าขายึดกระจกนะครับมีให้ครบ ครับมีหมดนะครับอยากได้อะไรครบ นะครับ สุดยอดแล้วก็อ่ะวิธีต่อมาวิธีการที่ลุงลูกค้าจะสตาร์ทใช่ไหมฮะคุณลูกค้าบิดไปด้านหนึ่ง
ตรงกลางพูดง่ายๆ
อ่า
ตรงกลาง
นี่ เรียบร้อยให้หัวฉีดมันวิ่งนิดนึงนะครับ อ่าไม่นะครับผมคันนี้อยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบเก้า นะครับผมก็อาจจะมีอ่าการขับการสตาร์ทการหมุนรถให้มันแบบว่า นี่อ่าเราก็ต้อง warm เครื่องบ้างนะครับเพื่อนๆแต่ไม่มันจะไม่หนีจากนี้เยอะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ วันนี้เป็นคลิปแบบยาวๆครับ อืมเสียงเครื่องยนต์เป็นไง อ่าเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังนะครับ เบิ้ลให้ฟังกัน ว้าวโอ้จะพุ่งเอา เครื่องเดินเงียบนิ่งนะครับ ตัวใบพัดไม่มีกรอบไม่มีแตกนะฮะไม่มีดังก็แก๊กก็แก๊งไม่มีนะ โอเคเครื่องเดินฟิต ประมาณนี้ครับผม แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งอีกฟีเจอร์หนึ่งคือที่สำคัญเลยคือคุณบิดไปทางด้านขวานะครับอีกทีหนึ่งเครื่องไม่ดับนะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเกะด้านหน้าอ่าตัวนี้เป็นตัวล็อก ตัวล็อกนะครับ สามารถเก็บโทรศัพท์ เก็บของกระจุกกระจิกได้นะครับ ชาร์จแบตได้นะตรงนี้อ่ะมาดู อาจจะไม่เห็นนะเพื่อนๆ มันมีที่ชาร์จแบตนะครับ อ่าเป็น ยู เอส บี นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวล็อก เราก็ไม่ให้สตาร์ท อ่า ดับก็ได้ เพราะว่าแบบเผื่อบางคนแบบว่าเป็นตัวล็อกไฟไง
มีขโมย
ล็อกไว้ อ่า คุณก็จะสตาร์ทไม่ได้ ต่อให้คุณเปิด ยังไงก็ตามนะ เห็นไหม ถ้าคุณอยากจะสตาร์ท คุณก็มานี่ unlock สวิตช์ตรงนี้ลงมา อ่า เรียบร้อย คุณก็จะสตาร์ทได้ อ่า ปกติเห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมดับไว้ก่อน แล้วมีอีกฟีเจอร์สำคัญนะครับโหคันนี้มีลูกเล่นหลากหลาย ลูกเล่นแบบ ลูกเล่นแพรวๆเยอะมากนะครับผมที่สำคัญคือ คือเปลี่ยนสีหน้าจอได้ อ่า มาดู เปลี่ยนสีหน้าจอยังไง มาดูกันนะครับ
จริงเหรอ
คุณบิดกุญแจมา สวิตช์ on อ่ะ มันจะขึ้นว่า Lambretta นะฮะ จังหวะนี้คุณกดเซตเลย มุมนี้ เนี่ยครับ มุมเซตตรงนี้ คุณคลิกไปเลย คุณชอบสีไหน
เฮ้ย
สีส้ม อ่า อันนี้ อันนี้สีออกโทนแบบขาวๆนะฮะ
นะ
โอ้โห น้องยังอยากเล่นเลยดู เห็นไหม อ่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมปิดใหม่ มันเป็นจังหวะ จังหวะแรกนะครับผม
ไหนทำไงอ่ะ
อ่ารอ รอให้มันรีเซ็ตก่อน อ่าอันนี้ส้ม
ไหนไหนไหน
ฟ้า ชมพู
เฮ้ยขอกระดัง
โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม อ่า เพื่อนๆ ก็รถไม่มีอะไรมากครับผม เราก็มาดูพวกเรื่องของไฟเลี้ยว ระบบไฟอะไรให้มันเรียบร้อยครับผม ระบบแต่อะไรก็ยังครบนะครับเนาะ โอเค ตามนี้ นี่ก็เป็นเซตทิป A B C D อะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวเรามา test การขับให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อนๆจะได้รู้ว่าการขับท่านั่งทรวดทรงเป็นยังไง โอเค มาดูกันดีกว่าครับ อ่ะ กดกดกดนี่ก่อน
วันนี้นะครับเราจะมาเทสรถกันนะครับ ที่เราบอกไปกันเมื่อกี้นะครับ ก็ถึงว่าใช้ได้อยู่นะครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับคลิปพรีวิวสั้นๆแบบนี้ชอบกันไหมครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมราคาคันนี้ผมจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย